ผลใหญ่ๆเลยค่ะ ดกเต็มเลย นี่นู้นดูกิ่งโน้นค่ะทุกคน ถ้าปล่อยไว้ก็จะนู่นนะคะหนาวๆอากาศหนาวๆลูกก็จะผลจะสุกเหมือนกับฝรั่งที่สุกคาต้นได้เลยนะคะแต่บางผลก็เริ่มร่วงอยู่เหมือนกันเพราะว่า ลูกผลเขาเยอะมากดกมากนะคะไปเยอะเลยเดี๋ยวที่หนึ่งเอาลูกนี้มา ลูกนี้คือเหมือนจะ ผลใหญ่มากค่ะผลใหญ่แบบใหญ่มากกว่าเดิมเอ้ยใหญ่มากกว่านี้ก็มีนูนข้างบนพันต้นเนี้ยต้นใหญ่กับต้นเล็กจะไม่เหมือนกันนะคะกิ่งไอ้ต้นใหญ่เนี่ยข้างล่างเนี่ยหักหมดนะคะเพราะว่าแต่ละปีเนี่ยจะเว้นปีไปนะคะปีที่แล้วก็ไม่ค่อยดกมากเท่าไหร่แต่ปีนี้จะดกมากๆเลย ผลใหญ่ๆเลย น่าอร่อยมากตอนนี้กำลังกรอบๆที่หนิงชอบแบบนี้แหละ แบบกำลังกรอบๆ โอ้ย ผลมาติดกัน อันนี้ลุกมา นี่ มาลุกมา ชุบนี่ พอประมาณแล้วค่ะ เราไปนั่งชิมกันเถอะไปทีนี้ก็มาตั้งโต๊ะในสวนนั่งใกล้กับต้นลูกแพรต้นเล็กนะคะทุกคนอันนี้ต้นเล็กแต่ผลใหญ่จะเป็นอีกพันหนึ่งนะคะดูรูปลักษณะ ไม่เหมือนกันนะคะแต่ว่าก็เป็นลูกแพรนะทุกคนนี่ อันนี้จะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะอันนี้ก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งเนาะแต่ว่ารสชาติอะไรก็มีความใกล้เคียงกันนะคะมองไปมองมามีผลหนึ่งสุกค่ะทุกคนสุกคาต้นเลยสุกคาต้นเลยนี่ นี่ แบบนี้เลยผลจะสีเหลืองๆค่ะนี่เห็นไหม ผลเริ่มสุกแล้วค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนก็มานั่งอยู่ใกล้กับต้นลูกแพรนะคะทุกคนแล้วก็ตอนแรกว่าจะนั่งเก้าอี้ตัวสีขาวตัวนี้ <laughs> มันสูงเกินไปนะคะหนึ่งก็เลยเอาเก้าอี้ตังน้อย เฮ้ยเราจะมาตอมอะไรเนี่ยไปผลไม้เยอะแยะ อย่ามาตอมที่คนเน่ๆชอบมาแย่งคนนะ ไปลูกแพรก็มีหลากหลายสายพันธุ์นะคะทุกคน หลากหลายเยอะสายพันธุ์ที่แบบเอาไปขายในร้านก็จะเป็นลูกเล็กๆเรียวๆก็แล้วแต่ใครจะชื่นชอบจะปลูกอะไรแล้วแต่สายพันธุ์ของเขานะคะแต่ว่าลูกแพรกับสาลี่เนี่ยคนละอย่างนะคะคนละสปีชีส์กันสาลี่กับลูกแพรไม่ใช่อันเดียวกันนะคะ นี่แกะออกมาแล้ว เป็นแบบนี้นะคะ นี่ข้างในก็จะมีเมล็ดอยู่ มีเมล็ดอยู่นี่มี2เมล็ด <laughs> นี่ผ่ากลางออกมาให้ดูเลย ที่พูดถึงลูกแพรกับสาลี่คนละสปีชีส์ก็คือการบอกเผ่าพันธุ์กำเนิดอย่างเช่นคนอย่างเงี้ยค่ะ คนหรือมนุษย์เนี่ย ไม่ว่าจะคนเยอรมัน <laughs> สามีที่หนิงนายช่างเนี่ย นะคะหรือว่าที่หนิงเองคนไทยเราคนไทยก็เป็นคน ก็มีสปีชีส์เดียวกันนะคะผลสุกเต็มที่มีนี่ ที่หนึ่งเก็บไว้ตอนใกล้จะสุกอันนี้ใกล้จะสุกเดี๋ยวเราค่อยมาชิมกันนะคะ นี่ มากินลูกแพร อร่อย ลูกแพร เปลือกจะบาง เหมือนกับฝรั่งที่หนึ่งบอก ฝรั่งก็มีพันธุ์เปรี้ยวด้วยลูกแพรก็มี พันธุ์ที่เปรี้ยวนะคะ ส่วนที่อยู่ที่บ้านน่ะ ขนาดดิบๆเนี่ย ก็หวาน อันนี้คือดิบอยู่ อันนี้คือสุก สุกหามๆอันนี้สุกเต็มที่ ลูกแพรก็มีแบบ เปรี้ยว อร่อย มาค่ะ เยอะมากปีนี้ดกมาก ลักษณะของดอกลูกแพร จะคล้ายกับดอกแอปเปิลนะคะ คล้ายกัน ทีหนึ่งก็อยู่ในสวนนั้น ก็พาชมตั้งแต่เป็นดอกอะเนาะเพราะเราก็เห็นว่า ลูกแพรในดอกดกเยอะมาก มีผลสุกนะคะจะสีเหลืองๆแบบเนี้ยอันเนี้ยเอาไป ดองได้ แล้วก็เอาลูกแพรไปหนึ่งก็ ไปทำสกัดใส่เครื่องปั่นออกมาเนาะเครื่องสกัดน้ำนะคะแยกกากแยกน้ำเอาให้นายช่างดื่มนายช่างชอบดื่มมากเดี๋ยวเลิกงานก็จะทำให้ดื่มทุกวันช่วงเนี้ยผลไม้เยอะเราก็ต้อง ทานเห็นไหม มันจะนิ่มค่ะนิ่ม แล้วก็เนี่ยคือสุกแล้วนะคะก็จะนิ่มเหมือนกับฝรั่งที่แบบสุกๆอะค่ะทุกคน เดี๋ยวชิมทั้งเปลือกเลย ฉ่ำน้ำ นั่งทำคลิปกับสัตว์โลก เจ้าตัวเวสเป็น มากันตรึมเลยอะตอนนี้นี่ก็หั่นผลไม้วางไว้ให้เดี๋ยวเรามาฟังประโยชน์นะคะ นี่ก็อ่านให้ฟังแล้วกัน <laughs> ประโยชน์เยอะมากเลย24ข้อนะแล้วก็มีประโยชน์ดีๆด้วยนะลูกแพรเป็น ผลไม้ที่อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระอยู่หลายชนิดนะคะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันร่างกายมีสาร ต้านอนุมูลอิสระอย่ามาตอมหน้ากันสิจ๊ะ ที่ชื่อว่าโพลีฟีนอล นี่ชอบทำไมชอบกวนคน ซึ่งช่วยยับยั้งสารก่อมะเร็งตัวนี้ที่หนิงแบบอ่านเจอนะคะ ต่อต้านมะเร็งได้ด้วยนะคะ ลูกแพรเนี่ย การรับประทานผลไม้นะคะ อย่างเช่นลูกแพรเป็นประจำเนี่ย สามารถช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคจอประสาทเสื่อมได้ด้วยนะคะ ลูกแพรเป็นผลไม้สามารถใช้รับประทานเพื่อลดอาการป่วยอาการไข้ได้ด้วยค่ะทุกคน แล้วก็มีเส้นใยแพคตินสามารถรับประทานนะคะ แล้วก็ ช่วยให้ ขับ เขาเรียกว่าขับโลหะหนักในร่างกาย ได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยลูกแพรเมื่อทานแล้วเนี่ยจะช่วยในการลดน้ำหนัก ลดระดับคอเลสเตอรอล หรือไขมันเหลวนะคะในร่างกายได้ ช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ ป้องกันการเกิดโรคเบาหวานได้ด้วยนะคะทุกคน เยอะดีจังเลยประโยชน์ ผึ้งก็ตอมเชียว เขาก็มีประโยชน์ในการผสมเกสรให้เรานะ <laughs> หนิงไม่ได้หวานนะคะทุกคนเขามาตอมผลไม้ <laughs> ต่อค่ะ จะถึงไหนแล้วอ่ะ นี่ลูกแพรก็ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจได้ด้วยนะคะทุกคน แล้วก็ช่วยป้องกันการเกิดโรคความดันโลหิตสูงและโรคหลอดเลือดสมอง อยากส่งไปให้แม่จังเลย แม่หนึ่งก็เป็นเบาหวานอยู่นะ แต่ว่าไม่ได้เป็นหนักนะคะ แม่ก็เป็นเบาหวาน แล้วก็ช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุนด้วยทุกคนทำไมดี ทานเยอะๆเลยช่วงนี้จะเก็บไว้แบบเก็บให้ได้นานๆ วิธีการเก็บของที่หนึ่งนะคะ ก็จะเรียงไม่ให้ซ้อนทับกันนะคะ เรียงใส่กล่องกระดาษเอาไว้ ไม่ให้ผลไม้ซ้อนทับกัน เราก็จะสามารถทานได้เป็นเดือนๆเลยแหละ การเก็บแบบนี้นะคะ แล้วก็ดองในลักษณะของที่แม่ย่าสอนนะคะ เป็นวิธีการดองในขวดโหลในน้ำนะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะพาทำนะคะทุกคนอะไรที่เอานำมาแบบอ่านมาเล่าให้ฟังนะคะ ทุกคนก็เป็นการนั่งไปทานไปคุยกันไปนะคะ เราก็มาลูกแพร ทีนี้ก็มีผลไม้อยู่ที่บ้านนะ มันก็ไม่ได้ซื้อ แต่เรายังไป ข้างทาง มันเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ ได้พาทุกคนไปท่องเที่ยวไปดู เราแบบทีหนิงทำอะไรอยู่เยอรมันมีอะไรก็นำมาให้ทุกคนได้ชมด้วยกันเนาะ เนี่ยนะคะก็มาเล่ากันฟังนะคะก็ทานก็สามารถช่วยให้เราอิ่มทานพอประมาณนะคะ ผลไม้หลากหลายชนิดไม่ว่าอยู่ที่เมืองไทยของเราก็มีประโยชน์เช่นเดียวกันนะคะทุกคนก็สามารถนำมาทานทดแทนกันได้นะคะไม่จำเป็นจะต้องเจาะจงเฉพาะลูกแพรแต่ว่า T Ning มีอยู่ในสวนก็เลยอยากเอามานำเสนอมา ให้ทุกคนได้ชมได้พูดได้ฟังนะคะถามว่าสรรพคุณคืออะไร T Ning ก็เอามาเล่าให้ เล่าสู่กันฟังแล้วกันนะคะทุกคนมีอะไรดีๆก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะยังไงถ้าอยู่ใกล้ๆก็มาแบ่งลูกแพรไปทานได้นะคะทุกคนโอเคไว้เจอกันใหม่ค่ะขอบคุณมากที่มากดไลค์แล้วก็ติดตาม T Ning in Germany นะคะเราติดตามกันไปเรื่อยๆไว้ชมคลิปใหม่ เจอกันใหม่ค่ะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบาย Danke schön auf Wiedersehen.